กดปุ่มค้างไว้ได้ยินสัญญาณก็ยกนิ้วออก หรือดึงที่มือเปิดเลยครับ นะครับ ดึงครั้งเดียวครับ เราดึงครั้งเดียวพอ อันนี้ผมเปิดด้วยมือเปิดนะครับ เวลาปิด ก็กดค้างก็ได้ หรือดึงที่มือเปิดนะครับ นี่ครับ ประตูจะมีระบบเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เด็กที่มาเล่นประตูหรือว่าโดนหนีบเรามีเซ็นเซอร์ป้องกันนะครับ เราดึงอีกทีหนึ่งนะครับ ประตูมันก็จะเดินถอยหลังเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับ ผมก็จะ present ด้านในดูนะครับว่าเวลาทำงานของประตูเวลามีคนขวางประตูจะเป็นไงนะครับ นี่ครับ มันจะมีปะทะบ้างนะครับ แต่ก็หยุดไม่เกิดอันตรายกับครอบครัวนะครับ มาอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือปุ่มล็อกเด็กนะครับ ถ้าเราดึงลงเนี่ย ผู้โดยสารแถวที่สองไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะโดนกันบ่อยมากครับ แล้วก็บอกว่าทำไมประตูเปิดไม่ได้ ตัวนี้ครับปุ่มล็อกเด็กตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ off ตัวนี้คือ on ก็สามารถเปิดปิดได้ปกติ แต่เมื่อเราล็อกเสร็จแล้ว จะเปิดจากด้านในไม่ได้เลย ต้องดึงจากประตูด้านนอกเท่านั้น ถึงจะเปิดประตูออกได้ สวิตช์ที่คอนโซลหน้าตรงนี้นะครับ ตรงข้างปุ่ม push start แถวที่สองตรงกลางนะครับ เป็นปุ่มควบคุมการทำงานของประตูสไลด์ซ้ายและขวานะครับ ตั้งทำงานได้ แบบ manual หรือ auto auto สังเกตง่ายๆครับ หัวปุ่มจะเป็นสีส้มนี่คือการทำงาน auto นะครับ แต่ถ้ากดปิดลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ manual ถ้าเป็น manual แล้วประตูจะ เปิดปิดเองด้วยแรงของเรานะครับ จะมีลูกค้าสงสัยมากว่าทำไมประตูไม่ทำงาน เราไปโดนปุ่ม พี ดับเบิลยู อาร์ ตัวนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ เราต้องดันด้วยมือ แบบนี้ ปิดเหมือนกันครับ ก็ใช้มือเป็นแรงส่งนะครับ แต่ ระบบดูดก็ยังทำงานเหมือนเดิม แต่เมื่อผมปลด ปุ่มนี้เป็น auto เมื่อไหร่ปุ๊บ เนี่ยฮะ เป็น auto ปุ๊บ เราดึง ก็จะทำงาน auto ทันที จุดนี้ลูกค้าจะโดนกันมากครับ ปุ่มนี้นะครับทำให้เกิดความสงสัยว่าประตูเสียไม่ใช่ครับ เราไปปิดสวิตช์ off ไว้ครับ ต่อไปสวิตช์คอนโซลเพดาน สวิตช์ควบคุมประตูสไลด์ ซ้ายและขวาจะอยู่ที่คอนโซลเพดานนะครับ จะมีสัญลักษณ์อยู่ที่ Open และ Close นะครับ ซ้ายและขวานะครับ ผมลองเปิดซ้ายให้ดูก่อนนะครับ ค้างไว้ นี่ครับ นะครับ และด้านขวานะครับ ผมจะปิดนะครับ ตัวนี้ในกรณีที่เราสตาร์ทรถเราต้องใช้ สวิตช์ควบคุมที่คอนโซลเพดานเท่านั้น นะครับ อ่าทีนี้ก็ปิดประตูซ้ายนะครับ กดค้างนิดเดียวครับ ให้ได้ยินเสียงสัญญาณตีดเมื่อไหร่ยกนิ้วออกจาก สวิตช์เลยนะครับ ประตูหลังก็มีนะครับ จะอยู่ด้านบนนี้ ประตูหลังกดค้าง